Hello.
Yeah, what's up everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave House of Toy และนี่ก็คือ EP iMac 2021 นะครับ หรือว่า computer จาก Apple iMac ปี 2021 ที่เพิ่งออกมานี้เลย วันนี้ไม่ได้มาดูของเล่นนะ แต่มาดู computer เพราะว่าผมเพิ่งได้มันมานะ ได้เป็นของขวัญวันเกิดปีนี้นะครับ พี่ชายสุดที่รักให้มานะปีนี้เซอร์ไพรส์มากเหมือนกันอยู่ดีๆ ก็ได้คอมอันนี้มา เพราะว่าเขาเห็นผมทำงานกับไอ้ MacBook Pro อันเก่าของผมเนี่ยมา10กว่าปีแล้วนะ นี่ไม่ได้ซื้อคอมใหม่มาเป็น 10 ปีแล้วนะ ผมมี iMac รุ่นเก่าตอนปี 2010 อะไรประมาณเนี้ย ตอนนั้นเคยใช้งานมันเปิดร้านขายพวก gadget iPhone อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่สมัยตอน iPhone 4 และชื่อว่าร้าน Counter 10 นะครับ ไม่รู้มีใครได้ยินไหมตอนนั้นยังไม่มีApple Store ที่เมืองไทยยังไม่มี iStudio เลยตอนนั้นนะ สมัยนั้น iPhone 4 นะครับ รับลงแอปสั่ง gadget จากเมืองนอกมาขายอะไรเงี้ยแล้วก็มี iMac อยู่เครื่องหนึ่ง แล้วก็ตอนนั้นร้านปิดไปแล้วเราก็ขายทิ้งไปนะ แล้วก็ใช้ MacBook Pro มาอย่างเดียว MacBook เครื่องแรกของผมเลยเป็นแล็ปท็อปเหมือนกันเป็นโน้ตบุ๊กตั้งแต่ปี 2000 กลางๆอ่ะรุ่น MacBook รุ่นแรกสีขาวๆหนาๆเลยนะครับ อันนั้นก็พังไปแล้วซากก็ยังอยู่นี่แหละนะผมก็เป็นสาวก Apple มาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะ ใช้ iPhone ก็ใช้แต่ Apple นะ Android ใช้ไม่เป็นเลย แล้วก็ computer ก็พอมาใช้ Mac ไป10กว่าปีแล้ว PC ไม่ได้จับไปใช้ PC ตอนนี้ก็งงเหมือนกันนะครับ ก็เลยเป็นสาวก Apple เต็มตัวแล้วก็ใช้มันอย่างเงี้ยแล้วผมไม่ได้เล่นเกมนะ ผมก็เลยไม่จำเป็นต้องใช้ PC นะ ถ้าเป็นสายสตรีมเมอร์หรือว่าเล่นเกมโหดๆก็ยังไงก็ต้องไปสาย PC อยู่แล้ว คนที่ใช้ Macintosh ใช้ Apple ก็จะรู้อยู่แล้วนะ มันเหมาะกับคนที่ชอบทำกราฟิกนะ Photoshop ผมอย่างเงี้ยทำกราฟิก ตัดต่อวิดีโอ อะไรอย่างเงี้ยเรื่องรูปภาพแล้วก็เรื่องเพลงด้วยนะ อย่างผมดีเจก็ Apple มันก็เหมาะแล้วก็ใช้งานง่าย แล้วเรื่องที่ชอบมากที่สุดเลยของ Apple นะก็คือเรื่องไวรัส ตั้งแต่ใช้มามันไม่เจอปัญหาเรื่องไวรัส อันนี้คือชอบมากๆ แล้วก็ที่เจ๋งของมันเลยก็คือเรื่องดีไซน์นี่แหละ วันนี้เราจะไม่ได้มาดูว่ามันโอ้โหใช้งานอะไรเจ๋งขนาดไหนนะครับ วันนี้เรามาดูว่ามันสวย มันดีไซน์มันออกมาใหม่ สวยมากๆนะ ให้มาดูว่ามันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวมีการเปิดจอดูว่าจอรุ่นใหม่นะแจ๋วชัดขนาดไหนเสียงดีขนาดไหนอะไรอย่างนี้คร่าวๆ ส่วนเรื่องไอ้ตัวข้างใน computer นี่ผมก็ไม่ได้เป็น IT จ๋านะก็ อันนั้นไปลองหาข้อมูลกันเองลองไปลองเล่นที่ Apple Store กันเองนะครับ แล้วก็ใครที่เพิ่งเคยเข้ามานะครับ ช่อง DJ Ten Smith นี้ปกติก็จะเป็นไลฟ์สไตล์ของผมนี่แหละนะเป็นของของผมของสะสมส่วนใหญ่ก็จะเป็นของเล่นนะครับ ใครอยากติดตามใครอยากรู้เรื่องราวเกี่ยวกับของเล่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Marvel Star Wars DC อะไรอย่างเงี้ยลองดู playlist คลิปเก่าๆ ในช่องนี้ได้นะ ถ้าชอบก็กดติดตามกด Subscribe ไว้ให้ด้วยเลยนะครับ อย่าลืมกดกระดิ่งให้ด้วยนะจ๊ะ ติ๊ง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  โอเคครับ ก็เห็นตั้งอยู่ข้างหน้านี้แล้ว Unboxing ออกมาเรียบร้อยนะ ผมก็เปิดมาแล้ว แล้วก็ sign in set up มัน start มันเรียบร้อยแล้วแหละ แต่ยังไม่ได้เล่นยังไม่ได้ลงโปรแกรมอะไรเลยนะครับ หลักๆแล้วเนี่ย มันก็จะมีของมาให้ประมาณนี้เลย 1 2 3 4 5 6 ชิ้นในกล่องนะครับ ชิ้นใหญ่สุดเลยจอนี้ ผมได้มาเป็นสีเหลืองนะ Yellow แต่ความเจ๋งของมันก็คือมัน Yellow แต่มันเป็นทองนะ อย่างที่เห็นอยู่ว่าผมชอบสีทองนะครับ มันก็เข้ากับห้องผมพอดีเลยนะ แต่จริงๆแล้วมันเรียกว่าสี Yellow สีเหลืองนะ แต่มันจะมีพวกขาตั้งแล้วก็ด้านหลังเนี่ยเป็นสีทอง ตัวนี้ก็คือเจ้าคีย์บอร์ดเนี่ยก็เป็นสีทองเล่นมานะ แล้วก็จะมีตัวนี้ก็คือ Touch ID รุ่น Touch ID คีย์บอร์ดอันนี้ เมาส์ก็เล่นสีมา สีทองแบบนี้เลยนะครับ สวยงามมากๆ สาย Lightning ต่างๆ อันนี้เป็นสีเหลืองนะ เล่นสีมา แล้วก็จะมีหัวตรงนี้เป็นสีทอง อันนี้เป็นแม่เหล็กดูดไปเลย ไม่ต้องมานั่งเสียบยึกยักยึกยักยากๆแล้ว Apple เขาเรื่องนี้เก๋อยู่แล้วดีไซน์ปุ๊บปุ๊บดูดเข้าได้เลยนะครับ แล้วก็ตัวอะแดปเตอร์นี้ก็จะเป็น สายปลั๊กเสียบเข้าไปนะแล้วก็จะมีช่องเสียบ Ethernet อันนี้มาให้ด้วยนะครับ คราวนี้ก็เหมือนต่อแลนเล่นเน็ตกันแรงๆได้เลยนะ อันนี้ก็เจ๋งมากๆครับสำหรับเจ้า iMac 2021 นะ แล้วก็จุดเด่นของ iMac 2021 เลยเนี่ยก็ต้องยกเรื่องดีไซน์ให้เขาก่อนเลยนะครับ มี 7 สีมาให้เลือกด้วยกันนะ อย่างที่เห็นเลยของผมก็คือสีเหลือง Yellow นะครับ เขาจะมีสีเขียวนะ สีส้ม สีแดง สีม่วง สีฟ้า แล้วก็สีเงินนะครับ สีเงินแบบปกติเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบเรื่องสีสันหรือว่าอยู่ในออฟฟิศอะไรอย่างเงี้ยนะ แต่ ที่ผมไม่ชอบตอนแกะออกมาคือผมชอบที่มันเป็นสีทองนี่แหละ แต่ขอบด้านหน้าตรงนี้เลย อันเนี้ยเห็นเลยว่าเป็นสีเหลืองนะครับ มันก็ดูแบบวัยรุ่นอะแต่มันก็ทันสมัยดี ถ้าเกิดเป็นพวกคาเฟ่หรือว่าโรงแรมอะไรอย่างเงี้ยแล้วเขาตั้งโชว์แล้วเป็นโต๊ะทำงานแบบเนี้ยนะ แล้วโชว์แผ่นหลังอย่างเงี้ยมันก็ สวยว้าวอะนะครับ แต่สำหรับผมแล้วเนี่ยเดี๋ยวผมต้องไปตั้งบนโต๊ะทำงาน มันก็จะไม่ได้โชว์ข้างหลังนี้ก็แอบเสียดายไปนิดนึงนะ ถ้าข้างหน้า ขาวไปเลยก็อาจจะดีกว่าไม่น่ามีแถบตรงนี้ผมแอบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ ก็แล้วแต่คนชอบนะครับ ส่วนขาตรงขาตั้งอะไรมาก็ดีไซน์สวยเลย แล้วก็เรื่องที่มันเจ๋งก็คือมันบางมาก มันบาง 11.5 มิลนะครับ งงอ่ะ ถ้าเกิดว่าบอกแค่เป็นจอมอนิเตอร์ยังพอจะแบบปกติ แต่นี่มันคือมี CPU มันมี computer ระบบทุกอย่างมันอยู่ในนี้หมดเลย คิดถึงตั้งแต่สมัยก่อนนะ iMac รุ่นแรกหรือว่า computer รุ่นแรกที่แบบโหจอนูนๆ แต่ยังต้องมี CPU อีกเครื่องหนึ่งนะ มันก็หดลงมาเหลือเท่านี้แล้วนะครับ <laughs> สุดยอดมาก แล้วก็จะมีพอร์ตพวก Lightning USB port อะไรอย่างเงี้ยก็คืออยู่ข้างในแล้วนะแจ๋วเลย built-in มาทุกอย่างเรียบร้อยสวยงามมาก หน้าจอของมันความกว้างก็คือ 24 นิ้วนะครับ เดี๋ยวผมจะวัดให้ดู เวลาวัดนะสำหรับคนที่ยังไม่รู้นะ พวกจอมอนิเตอร์หรือว่าสกรีนจอทีวี LED อะไรอย่างเงี้ยเวลาไปซื้อบอกว่าจอ 32 นิ้ว 50 นิ้ว บอกไปวัดทำไมมันไม่เห็นถึงเลยนะครับ เวลาวัดจอพวกนี้อย่าไปวัดอย่างนี้นะ เนี่ยอย่างเงี้ยตอนนี้แค่ 21.5 ความหมายของเขาเนี่ยคือวัดมุมนี้ถึงมุมนี้นะทีวีเหมือนกันหน้าจอ แต่อันเนี้ยไม่ใช่ อันนี้คือขอบล่างไม่จอมันก็ต้องจบที่จอตรงนี้ ที่เป็นสกรีนก็คือ 24 นิ้วตรงเป๊ะนะครับ ใหญ่ตอนนั้น iMac เครื่องเก่าก็น่าจะ 21 นิ้วเองมั้งรุ่นนั้น 10 ปีที่แล้วนะครับ เดี๋ยวเรามาดูข้อมูลเรื่องสเปคของเครื่องกันหน่อยดีกว่า เขาออกมาทั้งหมดด้วยกัน 3 รุ่นนะ แต่ 7 สีนะครับ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 42,900 บาทรุ่นแรก ทุกตัวทุกรุ่นเป็น chip ใหม่แล้วที่ชื่อว่า M1 นะครับ chip M1 M1 นะ CPU เป็นแบบ 8 core ทั้งหมดเลย แต่รุ่นที่ถูกที่สุด 42,900 บาท จะเป็น GPU ที่ 7 core นะครับ ส่วนตัวที่อัพขึ้นมาอีก 2 step ก็คือ 49,900 กับ 56,900 บาท จะเป็น GPU แบบ 8 core นะครับ อันนี้ที่ผมได้มาก็คือรุ่นกลางนะ CPU 8 core GPU 8 core นะครับ พื้นที่ความจุ Memory อยู่ที่ 256 GB นะครับ ตัวถูกกับตัวกลาง ตัวแพงสุดจะอยู่ที่ 512 GB นะครับ หน่วยความจำทุกรุ่นอยู่ที่8 GB หมดเลยนะ แล้วก็จอภาพก็คือ 4.5K จอเป็น Retina 24 นิ้วทั้ง 3 รุ่น แล้วก็ตัวที่ถูกสุดก็คือคีย์บอร์ดจะไม่มี Touch ID นะครับ อีก 2 รุ่นก็จะมี Touch ID แบบนี้ที่คีย์บอร์ดนะ หลักๆเลยก็ประมาณนี้แหละ โอเค เดี๋ยวเราไปลองเสียบปลั๊กแล้วก็เปิดมันดูดูซิว่าจอ Retina 4.5K เนี่ย มันชัดขนาดไหนนะครับ ตามกันไปดู Yeah.
เอาละเสียบปลั๊กเปิดเครื่องมาแล้วนะครับผม ชัดแจ๋วเลยนะสำหรับ Retina 4.5K iMac ตัวนี้หน้าจอแจ๋วเลยนะครับ สเปคของมันก็นะอยู่ในนี้หมดแล้ว ทุกคนก็ รู้ดีแล้ว about this Mac เป็น Mac OS Big Sur แล้วนะ Big Sur และโอ้โหเวอร์ชัน11.4 Apple Chip M1 Memory 8 GB นะครับ Display 24 นิ้ว Retina Storage 256 กิกตัวนี้ คราวนี้ test ง่ายๆ ก็เปิด YouTube แล้วกันนะอ่ะ จะได้ดูกันเลยว่า มันชัดขนาดไหน กับลำโพงด้วยเสียงก็น่าจะดีหมดแล้ว ตอนนี้มันของใหม่ยังไงก็ดีกว่าของเก่าอยู่แล้วเขาพัฒนาขึ้นมายิ่งผมไม่ได้เปลี่ยนมาเป็น 10 ปีแล้วนะ ไอ้ MacBook Pro ทุกวันนี้ลำโพงก็พังอยู่นะ ติดติดดับดับแบตนี่เสื่อมไปแล้วเปลี่ยนไปครั้งสองครั้งแล้ว ทุกวันนี้ก็คือต้องเสียบอะแดปเตอร์ตลอดดึงไม่ได้ดึงปุ๊บดับเลยเครื่องก็เก็บเอาไว้ตอนดีเจเล่นเปิดเพลงเอานะ <laughs> อันนี้ก็จะได้เอามาไว้ใช้ทำงานแบบเต็มที่เลยนะครับ
It's a trap!
Yeah. What's up, everyone? Welcome to DJ Ten Smith Channel. Yeah. สวัสดีครับ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ tencave ภาพชัดเสียงดีเลยครับ แต่ช่องผมภาพมันจะวิดีโอไม่ค่อยชัดเท่าไหร่อย่างที่ทุกคนเพราะว่าผมใช้ iPad ตัดนะ transfer เดี๋ยวอีกหน่อยถ้าเกิดใช้ตัวนี้ตัดได้ แจ๋วๆวิดีโออาจจะชัดขึ้นกว่านี้นะครับ ที่ช่อง djtensmith นะ เดี๋ยวต้องรอดูกันได้คอมใหม่มาแล้วนะครับ ดูซิ
限りなく続く雲の上はるかにそびえ立つ白い巨峰。氷に閉ざされた死の世界。
ก็แจ๋วเลยนะครับ โปรแกรมที่เขาให้มาแอปนี้ก็แน่นอนมีพวกเนี่ย Keynote Numbers Pages นะ iMovie GarageBand นะ Basic ของ Apple Macintosh ก็ใส่มาให้เรียบร้อยแล้ว แต่ส่วนโปรแกรมอื่นๆก็ต้องไปซื้อเป็นรายปีอะไรกันอย่างนี้แล้วนะตอนนี้นะครับ ก็ตามเดิม โอเคครับ เดี๋ยวขอตัวไปฝึกเล่นใหม่กันอีกทีหนึ่งนะ ไม่มีเดสก์ท็อปมานานและไม่ค่อยคุ้นและ เดี๋ยวจะลอง ใช้แล้วเดี๋ยวดูถ้าเกิดมันมีอะไรแปลกๆ เดี๋ยวจะเอามารีวิวกันให้ดูอีกนะครับ ถ้าใครสนใจก็ลองไปดูที่ Apple Store นะ มีของแล้วแต่เหมือนว่าสีเหลือง Yellow ทองทองๆแบบนี้จะต้องสั่งนะเขาไม่ได้สต็อกเอาไว้นะครับ ถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไปให้ด้วยนะครับผมใครยังไม่ได้กดติดตามกด Subscribe ฝากกดให้ด้วยนะ แล้วเดี๋ยวมาดูกันว่า EP ต่อไปมีอะไรมารีวิวกันอีกที่ช่อง DJ Ten Smith นี้ แล้วเจอกันใหม่ครับ EP หน้า มาติดตามกันดูว่าจะมีอะไรมารีวิวให้ดูกันอีกที่ tencave House of Toys ไปละ Peace.